อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม โดยเราจะเริ่มอัปเดตจากทางซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวของทาง Manchester Evening News กันก่อนนะครับ ซึ่งข่าวแรกครับเกี่ยวข้องกับเจสซี่ลินการ์ดโดยทางซามูเอล ลักเฮิร์สครับได้ระบุว่า หากเจสซี่ลินการ์ดเลือกจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เขาจะต้องรีบตัดสินใจครับ เพราะว่าตลาดซื้อขายรอบนี้เหลือเวลาเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้น โดยตอนนี้มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่แสดงความสนใจเข้ามาอย่างจริงจัง ว่าอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมในรูปแบบสัญญาถาวร แต่ตัวลินการ์ดอาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาครับ หากว่าเขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพขุนค้อนครับ ส่วนทางด้านโอเลกุน่าโซชานะครับซามูเอล ลักเฮิร์สก็ได้ระบุว่าตอนนี้โซชา ก็กำลังคิดอย่างหนักครับว่าจะเก็บลินการ์ดไว้กับทีมต่อดีหรือไม่ครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะว่าในช่วงต้นซีซั่นนี้ครับโซชาจะไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดเอาไว้ใช้งาน เนื่องจากว่าตอนนี้แรดฟอร์ดกำลังเข้ารักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหลัง และโซชาเองก็อยากจะมีตัวเลือกในเกมรุกที่มากพอสำหรับในช่วงต้นซีซั่นนี้ครับ ส่วนอัปเดตข่าวของคีแรนทริปเปียร์จากทางซามูเอล ลักเฮิร์สนะครับ เขาได้ออกมาเผยว่าสมาชิกในครอบครัวของทริปเปียร์บางคนครับรู้สึกมั่นใจว่าแบ็คขวารายนี้จะได้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดแต่มันอาจจะไม่ใช่การย้ายทีมในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ครับ นอกจากนี้ครับในตลาดซื้อขายรอบนี้ซามูเอล ลักเฮิร์สก็ได้ระบุว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่จบแค่เจดอนซานโชและก็ราฟาเอล วารานนะครับ ซึ่งอาจจะมีนักเตะรายที่ 3 เข้ามาเสริมทัพก่อนที่ตลาดซื้อขายครับจะปิดตัวลงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ อัปเดตต่อมากับข่าวของราฟาเอล วารานจากทางดาเมเซสนักข่าวจากทาง Sky Sport นะครับ ซึ่งเขาได้เผยหลังจากที่วารานถึงแมนเชสเตอร์แล้วว่า ราฟาเอล วารานจะต้องกักตัวก่อนที่เขาจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางแมนยูไนเต็ดซึ่งทางดาเมเซสครับก็มั่นใจว่าดีลระหว่างวารานกับทัพปีศาจแดง จะได้ประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับ อัปเดตต่อมาจากโมฮัมเหม็ดบูฮับซีนักข่าวคนดังของทาง RMC Sport สื่อของฝรั่งเศสนะครับ โดยเขาได้ออกมาอัปเดตข่าวของพอล ป็อกบาและก็เอดูอาโด คามาวิงกานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกับข่าวของพอล ป็อกบากันก่อน โดยทางบูฮับซี่ครับได้เผยว่าพอล ป็อกบาต้องการย้ายร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทว่าเขาเองก็มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมกับโอเลกุน่าโซชาครับ ดังนั้นเขาจะไม่ทำตัวงองแงเพื่อบีบให้สโมสรต้องยอมขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ส่วนอัปเดตของทางเอดูอาโด คามาวิงกานะครับ ทางโมฮัมเหม็ดบูฮับซี่ได้ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดมีความต้องการจะเซ็นสัญญากับกองกลางวัย 18 ปีรายนี้ครับ แต่ทว่าความปรารถนาและความต้องการของนักเตะน่ะยังไม่มีความชัดเจนมากนัก ว่าเขาอยากจะย้ายออกจากทีมหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ถ้าว่าตัวเอเย่นของนักเตะก็คือโจนาธานบาร์เน็ตครับ ก็อยากจะให้นักเตะในความดูแลของเขาเลือกย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้ครับ เรามาอัปเดตกับเรื่องของราฟาเอลวารานกันต่อนะครับจากรายงานของทางคอร์ดออฟไซด์ซึ่งสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาเผยว่า ฟิลโจนอาจจะต้องยอมสละเสื้อหมายเลข 4 ให้กับราฟาเอลวารานสำหรับซีซั่นที่จะถึงนี้ครับซึ่งตามรายงานครับก็มีการระบุว่าราฟาเอลวารานอยากจะสวมเสื้อหมายเลข 4 ให้กับแมนยูไนเต็ดและทางด้านฟิลโจนเองก็จะต้องยอมสละเสื้อหมายเลขดังกล่าวนี้ให้กับวารานด้วยครับ เรามาอัปเดตกันต่อกับเรื่องของพอล ป็อกบาจากสื่ออิตาลีก็คือเกาโชแมกาโตนะครับโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่ายูเวนตุสยังไม่ละลดความพยายามจะดึงตัวพอล ป็อกบากลับไปเล่นที่อิตาลีอีกครั้งครับถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งรายสำคัญอย่างเปเชที่ก็แสดงความสนใจเข้ามาอย่างจริงจังว่าอยากจะได้ตัวพอล ป็อกบาเข้าไปคุมแดนกลางที่ปาร์คเดอแฟรงค์เช่นกันครับ เรามาต่อที่ข่าวของรีพอร์ตสื่อของสเปนนะครับวันนี้ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังแสดงความสนใจเลออน โกเลสกามิดฟิลด์จากเบเยิร์นมิวนิกอยู่ครับถึงแม้จะมีข่าวว่าทัพเสือใต้เองก็กำลังจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองกลางชาวเยอรมันรายนี้เซ็นขยายออกไปและทางยูเรียนนาเกลส์มันผู้จัดการทีมคนใหม่ของทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับก็ได้ออกมายอมรับว่าเขารู้สึกมั่นใจอย่างมากว่าเลออน โกเลสกาจะยอมตกลงขยายสัญญาออกไปด้วยครับ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชานะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงนักเตะที่ลงแข่งให้กับทีมชาติในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็รวมไปถึงดีลของ2นักเตะใหม่อย่างเจดอนซานโชกับราฟาเอลวารานด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่2รายแรกก็คือเอริกบายี่และก็อามัดเดียโลที่ทั้ง2รายไปร่วมแข่งรายการโอลิมปิกให้กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์สำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับโดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงอามัดเดียโลและก็เอริกบายี่ว่า เมื่อคุณต้องลงสนามแข่งในทัวร์นาเมนต์ที่ตรงกับกำหนดการช่วงพรีซีซั่นของสโมสรมันก็ยากหน่อยนะผมไม่รู้แน่ชัดเลยว่าพวกเขาจะกลับมาซ้อมกับเราเมื่อไหร่แต่ที่แน่นอนเลยก็คือพวกเขาต้องผ่านการกักตัวก่อนแต่ผมก็มั่นใจนะว่าทั้งสองจะพร้อมเล่นให้กับเราในช่วงต้นซีซั่นเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งสองรายก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับทีมชาติซึ่งตรงนี้เองมันส่งผลดีต่อพวกเขาทั้งคู่ เรามาต่อที่รายที่2ก็คือเฟลตนะครับโดยโซชาให้สัมภาษณ์ถึงเฟลตว่า เขาเล่นให้กับทีมชาติบราซิลไปถึง9นัดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากนั้นเขาก็ได้พักประมาณ3สัปดาห์ซึ่งตรงนี้แหละจะช่วยเขาได้มากทีเดียวและก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่สูญเสียความฟิตไปเลยนะเขาพร้อมลุยสำหรับซีซั่นที่จะถึงนี้ให้กับเราแล้วล่ะ เรามาต่อในรายของเอดินสันคาวานี่กับเจดอนซานโชนะครับโดยทางโอเลกุน่าโซชาได้สัมภาษณ์ถึงทั้งสองพร้อมกันเอาไว้ว่า ทั้งเอดินสันคาวานี่และก็เจดอนซานโชจะตามมาสมทบกับทีมภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งเราก็คาดหวังว่าทั้งสองรายจะเข้ามาพร้อมกับความฟิต มันก็มีปัจจัยอยู่หลายอย่างนะที่ทำให้ทั้งสองรายเข้ามารายงานตัวกับทีมช้ากว่านักเตะรายอื่นๆแต่สำหรับซีซั่นที่ยาวนานแบบนี้พวกเขาจึงได้รับอนุญาตให้พักเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง เรามาที่รายสุดท้ายก็คือราฟาเอล วารานนะครับโดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงกองหลังรายใหม่เอาไว้ว่าณตอนนี้มันเป็นขั้นตอนของเรื่องเอกสารคุณก็รู้เกี่ยวกับเบรซิตอะไรทำนองนั้นแหละผมเกือบจะพูดมันเป็นเรื่องไร้สาระอยู่แล้วนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะถูกโยงไปกับเรื่องการเมืองกระบวนการเหล่านี้มันทำให้เราเสียเวลาไปหลายวันทีเดียวกับเรื่องของวีซ่าแต่เขาก็ดูแลตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะ แต่มันก็แน่นอนว่าเรายังต้องตรวจร่างกายเขาซะก่อนซึ่งผมก็หวังว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยและไม่มีปัญหา หลังจากนั้นครับโอเล่กุน่าโซชาก็ได้ตอบคำถามสุดท้ายเมื่อถูกถามว่าแฟนบอลของปีศาจแดงจะได้เห็นนักเตะรายใหม่นอกจาก2นักเตะที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่รวมไปถึงจะได้เห็น2นักเตะรายใหม่ลงสนามเมื่อไหร่ด้วยซึ่งทางโอเล่กุน่าโซชาก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า สำหรับนักเตะรายใหม่ถ้าหากว่าเราได้เพิ่มเข้ามาจริงก็ถือว่าเป็นโบนัสเลยล่ะเพราะว่า2รายที่เราได้มาก่อนหน้าก็ถือว่าตอบโจทย์ที่เราต้องการแล้วล่ะ ส่วนเรื่องการลงสนามผมไม่คิดว่าพวกเขาจะพร้อมในเกมกับเอเวอร์ตันวันนี้นะแต่ผมก็หวังว่าพวกเขาจะพร้อมกับการมีชื่อบนม้านั่งสำรองในเกมเปิดซีซั่นกับลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงสัปดาห์หน้า หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม